ถ้าเอ่ยชื่อสุนทรภู่ เชื่อว่าน้อยคนนักที่จะไม่รู้จักกวีชาวไทยที่มีชื่อเสียงก้องโลก โดยเฉพาะกลอนนิทานเรื่องพระอภัยมณี จนได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก ด้านวรรณกรรม หรือเชคสเปียร์แห่งเมืองไทย และคงเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี คือวันสุนทรภู่ สุนทรภู่ กวีสำคัญสมัยต้นรัตนโกสินทร์ เกิดวันจันทร์ เดือนแปด ขึ้นหนึ่งค่ำปีมะเมีย จุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า ซึ่งตรงกับสมัยรัชกาลที่หนึ่ง แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ บิดาเป็นชาวกร่ำ อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ชื่อพ่อพลับ ส่วนมารดาเป็นชาวเมืองฉะเชิงเทรา ชื่อแม่ช้อย สันนิษฐานว่ามารดาเป็นข้าหลวงอยู่ในพระราชวังหลัง และเชื่อว่าหลังจากสุนทรภู่เกิดได้ไม่นาน บิดามารดาก็หย่าร้างกัน บิดาออกไปบวชอยู่ที่วัดป่ากร่ำ ตำบลบ้านกร่ำ อำเภอแกลง อันเป็นภูมิลำเนาเดิม ส่วนมารดาได้เข้าไปอยู่ในพระราชวังหลัง ถวายตัวเป็นนางนมของพระองค์เจ้าหญิงจงกล พระธิดาในเจ้าฟ้ากรมหลวงอนุรักษ์เทเวศ สุนทรภู่ได้รับการศึกษาในพระราชวังหลัง และที่วัดชีปะขาว หรือวัดศรีสุดาราม ต่อมาได้เข้ารับราชการเป็นเสมียนในระหว่างกรมพระยาคลังสวน ในกรมพระยาคลังสวน แต่ไม่ชอบทำงานอื่นนอกจากแต่งบทกลอน ต่อมาสุนทรภู่ลอบรักกับนางข้าหลวงในวังหลังคนหนึ่ง ชื่อแม่จัน ซึ่งเป็นบุตรหลานผู้มีตระกูล จึงถูกกรมพระราชวังหลังกริ้ว จนถึงขั้นให้โบยและจำคุกคนทั้งสอง แต่เมื่อกรมพระราชวังหลังเสด็จทิวงคตในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า จึงมีการอภัยโทษแก่ผู้ถูกลงโทษทั้งหมด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล หลังจากสุนทรภู่ออกจากคุก เขากับแม่จันก็ได้เดินทางไปหาบิดาที่อำเภอแกลง จังหวัดระยอง และมีบุตรด้วยกันหนึ่งคน ชื่อพ่อพัด ต่อมาสุนทรภู่กับแม่จันก็มีเรื่องระหองระแหงกันเสมอ จนภายหลังก็ได้เลิกรากันไป หลังจากนั้นสุนทรภู่ก็ได้เดินทางเข้าพระราชวังหลัง และมีโอกาสได้ติดตามพระองค์เจ้าปฐมวงศ์ในฐานะมหาดเล็ก ตามเสด็จไปในงานพิธีมาฆบูชา ที่อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบ และเขาก็ได้แต่งนิราศพระบาทพรรณนาเหตุการณ์ในการเดินทางคราวนี้ด้วย จนกระทั่งเข้ารับราชการในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบเก้า ในสมัยรัชกาลที่สอง สุนทรภู่ได้เข้ารับราชการในกรมพระอารักษ์ และเป็นที่โปรดปรานของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย จนแต่งตั้งให้เป็นกวีที่ปรึกษาและคอยรับใช้ใกล้ชิด เนื่องจากครั้งที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงแต่งกลอนบทละครเรื่องรามเกียรติ์ติดขัด ไม่มีผู้ใดต่อกรได้ต้องพระราชหฤทัย จึงโปรดให้สุนทรภู่ทดลองแต่ง ปรากฏว่าสุนทรภู่แต่งได้ดีเป็นที่พอพระทัย จึงทรงพระกรุณาเลื่อนให้เป็นขุนสุนทรโวหาร ในราวพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบสี่ สุนทรภู่ต้องติดคุก เพราะเมาสุรา อาละวาด และทำร้ายท่านผู้ใหญ่ แต่ติดอยู่ได้ไม่นานก็พ้นโทษ เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงติดขัดกับบทพระราชนิพนธ์เรื่อง สังทอง ไม่มีใครแต่งได้ต้องพระทัย ทรงให้สุนทรภู่ทดลองแต่งก็เป็นที่พอพระราชหฤทัย ภายหลังพ้นโทษ สุนทรภู่ได้เป็นอาจารย์ถวายอักษร สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าอาภรณ์ พระราชโอรสในรัชกาลที่สอง และเชื่อกันว่าสุนทรภู่แต่งเรื่องสวัสดิรักษาในระหว่างเวลานี้ ซึ่งในระหว่างเวลารับราชการอยู่นี้ สุนทรภู่ได้แต่งงานใหม่กับแม่นิ่ม และมีบุตรด้วยกันหนึ่งคนชื่อพ่อตาบ สุนทรภู่รับราชการอยู่เพียงแปดปี เมื่อถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเสด็จสวรรคต หลังจากนั้นสุนทรภู่ก็ออกบวชอยู่ที่วัดราชบูรณะ หรือวัดเลียบอยู่เป็นเวลา สิบแปด ปี ระหว่างนั้นได้ย้ายไปอยู่วัดต่างๆมากมายหลายแห่ง ซึ่งจากการที่ภิกษุผู้เดินทางธุดงค์ไปที่ต่างๆทั่วประเทศ ปรากฏผลงานเป็นนิราศเรื่องต่างๆมากมาย งานเขียนชิ้นสุดท้ายที่ภิกษุผู้แต่งไว้ก่อนลาสิกขาบทคือ รำพันพิลาป ในสมัยรัชกาลที่สี่ เมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ครองราชย์ ทรงสถาปนาเจ้าฟ้ากรมขุนอิศเรศรังสรรค์ เป็นพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ประทับอยู่หน้าวัง สุนทรภู่จึงได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็น พระสุนทรโวหาร ตำแหน่งเจ้ากรมพระยาอารักษ์บวรราชวังในปีพุทธศักราช สองพันส ร้อยเก้าสิบสี่ และรับราชการต่อมาได้สี่ปีก็ถึงแก่มรณกรรมในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด รวมอายุได้ เจ็ดสิบ ปี สำหรับทายาทของสุนทรภู่นั้นเชื่อกันว่าสุนทรภู่มีบุตรชายสามคนคือพ่อพัดเกิดจากภรรยาคนแรกคือแม่จันพ่อตาบเกิดจากภรรยาคนที่สองคือแม่นิ่ม และพ่อนินเกิดจากภรรยาคนที่ชื่อแม่ม่วงนอกจากนี้ปรากฏชื่อบุตรบุญธรรมอีกสองคนชื่อพ่อกันและพ่อชุบ อย่างไรก็ตาม ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงตราพระราชบัญญัตินามสกุลขึ้น และตระกูลของสุนทรภู่ได้ใช้นามสกุลต่อมาว่าผู้เรือหงส์ ผลงานของสุนทรภู่ ประเภทนิราศทั้งหมดเก้าเรื่อง ดังนี้ นิราศเมืองแกรงนิราศพระบาทนิราศภูเขาทองนิราศสุพรรณ นิราศวัดเจ้าฟ้านิราศอิเหนารำพันพิลาปนิราศพระปฐมนิราศเมืองเพชร ประเภทนิทานทั้งหมดห้าเรื่องดังนี้โคบุตร พระอภัยมณีพระชัยสุริยา ลักษณะวงศ์ สิงหไกรภพ ประเภทสุภาษิตทั้งหมดสามเรื่องดังนี้ สวัสดิรักษาสุภาษิตสอนหญิงเพลงยาวถวายโอวาท ประเภทบทละครทั้งหมดหนึ่งเรื่องคืออภัยนุราช ประเภทบทเสภาทั้งหมดสองเรื่องดังนี้ เรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามเรื่องพระราชพงศาวดาร ประเภทบทเฮกล่อมทั้งหมดห้าเรื่องดังนี้ เฮจับระบำเฮเรื่องพระอภัยมณี เฮเรื่องโคบุตรเฮเรื่องกากี ตัวอย่างวรรคทองที่มีชื่อเสียงของสุนทรภู่ ไม่เมาเหล้าแล้วแต่เรายังเมารัก สุดจะหักห้ามจิตคิดไฉนถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไปแต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืน จากนิราศภูเขาทอง จะหักอื่นขืนหักก็จักได้หักอาลัยนี้ไม่หลุดสุดจะหักสารพัดตัดขาดประหลาดนักแต่ตัดรักนี้ไม่ขาดประหลาดใจ จากนิราศอิเหนา แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน จากพระอภัยมณี อันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซาก แต่ลมปากหวานหูไม่รู้หาย แม้นเจ็บอื่นหมื่นแสนจะแคนคลาย เจ็บจนตายเพราะเหน็บให้เจ็บใจ จากเพลงยาวถวายโอวาท มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ จงมักน้อยกินน้อยค่อยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มากนักจะยากนาน จากสุภาษิตสอนหญิง แม่รักลูก ลูกก็รู้อยู่ว่ารัก ใครอื่นสักหมื่นแสนไม่แม้นเหมือน จะกินนอนวอนว่าเมตตาเตือน จะจากเรือนร้างแม่ก็แต่กาย จากขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงาม เจ้าของตาลรักหวานขึ้นปีนต้น เพราะดั้นด้นอยากลิ้มชิมรสหวาน ครั้นได้รสสดสาวจากเจ้าตาล ย่อมซาบซ่านหวานซึ้งตรึงถึงทรวง จากนิราศพระบาท